สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights Re:BIRth ทุกคนด้วยนะครับก็วันนี้นะฮะเราจะมาแชร์ทีม auto นะครับจริงๆมันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นนะเพื่อนๆนะที่ผมใช้นะครับผมในการผ่านบอสวัว บี เจ็ด กันนะฮะต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ฟาร์มหนักมากนะผมพยายามหาอุปกรณ์หกดาวมาใส่แต่หายากจริงๆ หายากมากๆครับผมก็ใครที่ได้อุปกรณ์ดีๆมาใส่ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะฮะแล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับขอบคุณจริงๆมันเป็นกำลังใจให้กับผมมากจริงๆครับเพราะว่าผมเองก็เพิ่งเริ่มเล่นเกม Seven Knights ครั้งแรกเหมือนกันนะฮะอะไรที่ผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะฮะไปพูดมากปากเหม็น wankung เริ่มไปเลยดีกว่าครับ <coughs> บอสวัวครับทีมที่ผมใช้จะเป็น feeling ทีม safe safe หน่อยแล้วก็เป็นทีมที่เพื่อนๆสามารถหากันได้ไม่ยากมากนักนะครับก็คือเป็นตัวของอีวานนะครับผมแล้วก็ตัวของคารอนนะฮะแล้วก็จะเป็นตัวของแบบ ราเชลอย่างเงี้ยครับผมอ่าแล้วก็จะเป็นตัวของแบ็คโรสอ่าแล้วก็จะเป็นตัวของสนิปเปอร์นะครับประมาณนี้นะครับเราจะเรียกสไนก็ได้นะเดี๋ยวลองลองดูกันก่อนดีกว่าว่ารอบแรกเป็นยังไงบ้างแล้วผมใส่อุปกรณ์แบบไหนได้เพื่อนๆลองดูกันก่อนนะครับ <coughs> มา เริ่มกัน ตอนนี้เวลสามสิบนะครับฟาร์มทั้งวันอะทุกคน <laughs> ฟาร์มทั้งวันอะฟาร์มจนหลอนอะคิดดูดิไม่ปิดคอมไม่ปิดโทรศัพท์อะโทรศัพท์จนร้อนอะ วิธีการตั้งค่าเดี๋ยวเราไปลง detail กันอีกทีนึงนะแต่ผมอยากให้เห็น mechanic ของบอสว่ามันเป็นแบบไหนนะครับ มันก็จะเสกลูกกระจอกมาแบบนี้ฮะ แล้วเราก็เคลียร์ไปปังหายครับ แล้วก็ตี บอสก็จะทุบ ปังเจ็บชิบหายบอสทุบ แล้วก็ตีหักดาบครับ พยายามหักดาบไว้ครับผมไม่งั้นอ่ะมันตีเจ็บเกินนะครับ โอเค โอเค อันนี้ไม่จำเป็นต้องกด skill ก็ได้นะครับแต่ผมกดเพราะว่าผมกลัวมันพลาดนะฮะ <laughs> แล้วก็ใช้อีวานนะครับในการซับโล่ขึ้นมาครับทำให้ตัวเราตัวละครของเราเนี่ยแทงขึ้นนะฮะมันจะโดน damage ไม่ได้เจ็บมากนั่นเองนะครับคือแบบเราจะไม่ได้แบบไปพึ่งฮิวเยอะครับอืม ประมาณนี้ครับ ปังหกหมื่นเจ็ดครับอันนี้ไม่คีนะครับหกหมื่นเจ็ดไม่คีนะฮะอันนี้แบบติดจุดอ่อนเฉยๆนะครับ ลั่นอยู่ นี่อันนี้เจ็ดพันนะครับอันนี้ไม่คีเหมือนกันนะ อืมแล้วก็ฮิว ปัง แล้วตีเข้ามาฮะ
ลมหายใจธรรมชาติ
ลมหายใจธรรมชาติโอ้โหฮิวโคตรแรงทุกคนฮิวแรงมากนะเออแต่ก็พอไป บี แปด มันก็เริ่มไม่ไหวแล้วครับเพราะว่ามันโดน damage หนักจริงนะ บี แปด อะชั้นแปดอะ อันนี้ก็จอง skill ไปเหมือนเดิมครับ
น่ารำคาญ
น่ารำคาญตายซะให้หมดไอ้เต้า แล้วก็หักดาบวน loop แบบนี้ไปเรื่อยๆครับค่อนข้างสบายหน่อย นี่เรียบร้อยจริงๆมัน auto ได้นะครับแต่ว่าผมไม่อยากให้มันพลาดตอนที่ผมทำคลิปไปดิ <laughs> ขอกด skill นะครับทุกคนนะเออ
พลังธรรมชาติเอ๋ย
เออฮิวขึ้นมาครับสวย ตีปังนายูไปดิรออะไรอะ ตึ้งโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้เจ็บอยู่
สั่งลาไว้ได้เลย
สั่งลาไปได้เลยปึ้งแปดหมื่นคีเต็มหน้าครับผม <laughs> เป็นเก่งไหมไอตัวนี้บอกเลยว่าเก่งจริงนะครับผมก็ใช้เวลาไปหนึ่งนาทีเกือบสองนาทีก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องของการพัฒนาตัวละครของเรานะครับมีการจัด deck จัดอะไรยังไงบ้างนะครับผมอธิบายก่อนเลยว่าทำไมต้องเอาอีวาเข้ามาในสนามนะครับเพราะว่าตัวของอีวาเนี่ยมันเป็นตัวซับโล่เนาะมันทำให้ตัวของเราเองอะภาพรวมของทีมเราเองอะถือขึ้นมากๆนั่นเองนะครับอ่ะอีวาเนี่ยสำคัญมากๆนะในความรู้สึกของวันนะสำคัญจริงๆใน phase ของ บี เจ็ด หรือชั้นเจ็ดสำคัญจริงๆนะครับผมอ่ะแล้วก็อีวานะครับผมก็พยายามทำขึ้นหกดาวจะดีมากๆนะครับเพราะว่ามันอัพ skill ไม่ยากเลยนะครับอัพ skill อัพดาวพวกนี้ไม่ไม่ได้ยากมากเพราะว่าด้วยความที่เป็น monster แค่แบบเอ่อสี่ดาวเองนะครับมันก็เลยแบบไม่ได้อัพยากขนาดนั้นนะครับและอุปกรณ์ที่ผมใส่ผมจะเน้นในเรื่องของการป้องกันเพราะว่า skill ของอีวาเนี่ยทุก skill เลยเนี่ยจะเน้นในเรื่องของค่าพลังป้องกันทั้งหมดเลยนั่นเองครับดังนั้นเนี่ยการที่จะเห็นในเรื่องของตัวของพลังป้องกันเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยช่วยทำให้เรา แข็งแกร่งหรือก็ skill เนี่ยมันเก่งขึ้นมากๆนั่นเองครับโฟกัสที่พลังป้องกันเป็นหลักนะเออนี่ประมาณนี้ครับ นี่พลังป้องกันเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะมีเป็นพลังป้องกันหมดเลยครับทั้งสองออฟนะครับก็ถือว่าตรงโจทย์จริงๆสำหรับตัวของอีวานั่นเองนะฮะอันนี้เก่งมากๆนะครับใครที่ยังไม่ปั้นปั้นซะเอาขึ้นเป็นตัวของหกดาวบวกห้าได้เลยนะครับผมสุดจริงตัวนี้เก่งมากๆนะครับเชียร์เชียร์นะครับต่อไปนะครับผมก็คือตัวของคารอนนะครับตัวของคารอนเนี่ยจริงๆเราเน้นไปทางแบบซับๆไปเลยนะครับผมอ่ะก็จะเป็นตัวที่อ่าผมเน้นพลังป้องกันนิดๆจริงๆมันเน้นเกี่ยวกับเรื่องของเลือดก็ได้หรืออะไรก็ได้แล้วแต่เรานะครับแต่ผมเน้นพลังป้องกันหน่อยๆนะครับเพราะว่ามันกระบ่อมบางมากๆนะครับผมเนี่ยก็จะพยายามให้มีติดออฟเป็นป้องกันเปอร์เซ็นต์นะครับเน้นเป็นเปอร์เซ็นต์นะอย่าไปแฟตนะครับอย่าเป็นแบบพวกค่าที่ไม่เป็นเปอร์เซ็นต์นะเป็นตัวของพลังป้องกันเปอร์เซ็นต์แล้วก็พยายามให้มี เอช พี ห้อยเป็นเปอร์เซ็นต์อย่างนี้เป็นต้นนะครับอ่ะอย่างเงี้ยสวยก็ถือว่าไม่ได้สวยมากแต่ก็โอเคอยู่นะครับนี่ประมาณนี้ อ่าเห็นไหมก็จะมีเป็นพวก เอช พี เปอร์เซ็นต์เข้ามาแซมๆด้วยถ้าเป็นตัวของพี่แกเนี่ยถึกนะเห็นไหม เอช พี ห้าพันสี่ร้อยครับพลังป้องกัน หนึ่งพัน หนึ่งพันสองร้อยเงี้ยเป็นต้นนะครับอืม <coughs> เซตที่ผมใส่ก็เหมือนเดิมครับผมสองเออใส่สองเซตเนี่ยพลังป้องกันบวกยี่สิบนะครับประมาณนี้อันนี้เป็นตัวที่สำคัญมากๆนะครับเพราะว่าถ้ามาดูในกลยุทธ์ทีมครับตัวของคารอนเนี่ยมันจะเป็นการคุ้มกันเลือดไหลนะครับช่วยได้เยอะจริงๆอันนี้จำเป็นต้องมีติดไว้นะครับผมอ่ะประมาณนั้นละกันเนาะ ต่อไปนะครับผม sniper ครับหรือเราจะเรียกกันว่า snipe ก็ได้แล้วแต่ใครจะชอบเรียกนะตัวของ snipe เนี่ยผมลองทำการอัปเดต skill มาคร่าวๆดูนะครับแบบอยากรู้มันแรงไหมอย่างเงี้ยเออก็ประมาณนั้นนะครับผมอันนี้ก็พยายามแบบทำทดลองเออเอออยู่แต่อย่าไปทำตามนะอันนี้ผมแค่ทำการทดลองส่วนตัวของวันเองเฉยๆวันอยากรู้คือวันมาเล่นเกมเนี่ยคือวันอยากรู้วันไม่ได้แบบ วันอยากรู้จริงๆอะว่าแบบมันเป็นแบบไหนนู่นนั่นนี่ผมอยากเรียนรู้ระบบผมผมไปช้าได้เออประมาณนั้นนะครับผมก็อยากเรียนรู้ระบบอยากให้แบบเล่นเกมให้มันสนุกอะไรประมาณนี้ครับตัวของ sniper นะครับผมใส่เป็นเซตสอง cri นะครับผมอ่าอัตราติด critical สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็จะเน้นอัตราติด critical เป็นหลักนะครับไม่ได้เน้นในเรื่องของการแบบ damage จาก cri นะฮะหรือที่เราจะเรียกกันว่าอันนี้เขาเรียกว่าค่า cri rate เนาะแล้วก็อีกแบบหนึ่งจะเป็นเรียกเรียกว่าค่า cri damage นะครับผมเน้นค่า cri rate ก่อนเพราะว่า ตัวของน้องเนี่ยมันโจมตีไม่ค่อยติด cri เลย ก็เลยเน้น boost ตัวของค่า cri rate นั่นเองนะครับ เนี่ย อัตราติด critical เนี่ยก็คือค่า cri rate นะครับ ความเสียหายเอ่อความเสียหายติด critical อันนี้ก็ค่า cri damage นะครับประมาณนี้อ่ะพยายามมี สองค่านี้จะดีมากๆนะครับผมอ่ะก็นี่ครับ อันนี้ผมยังไม่มีนะไอตัวของเอ่อเสื้อน้องเนี่ยผมยังหา cri rate ไม่ได้เอ๊ะเดี๋ยวลองไปดูดิทุกทุกคนว่าเราได้หรือยังนะครับ <coughs> ถ้าได้มาก็คงจะเฟียวนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคนหรือทำแป๊บหนึ่ง <laughs> โม้ไปเพลินๆทำตัวเฉยนะฮะเออแต่ว่าอยากให้เพื่อนๆเห็นจริงๆว่ามันเป็นแบบไหนนะครับอืมอันนี้เพิ่งตื่นนะครับทุกคน เพิ่งตื่นแล้วก็แบบรีบมาทำคลิปเลยนะอ่ะเวลาที่เราหาอุปกรณ์ใส่เพื่อนๆเรามาตรงเอฟเฟกต์กองได้นะเผื่อใครที่ไม่ทราบนะครับ มากล้องนะครับ แล้วก็มาหาตัวของเซตที่เราอยากจะใส่ก็คือนักฆ่า แล้วก็ไปดูในเรื่องของค่าแบบค่าที่เราต้องการเป็นค่าหลักนะครับ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของค่า cri rate ไหมนะครับผมเนี่ยอัตราติด critical ประมาณนี้นะครับผมติ๊กไปอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ อืมก็ ไป ง่ายๆแค่นี้นี่เห็นไหมมันก็จะขึ้นมาโชว์แล้วนะครับผมแต่ว่าเราอยากได้เป็นตัวของค่า cri rate เลย เห็นไหม เหมือนจะไม่มีว่ะ อืม ลองดูดิ มีไหมนะมีไหมนะผมอยากได้เป็น cri ตรงนี้เป็นเปอร์เซ็นต์มันมีปะวะทุกคนอันนี้ผมไม่แน่ใจนะถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะฮะ ผมไม่เคยเล่นอันนี้จริงๆทุกคน <laughs> มันไม่มีแบบ cri แบบนี้ใช่ไหม หรือมันมีวะหรือผมฟาร์มไม่ได้ ผมฟาร์มเยอะอยู่นะ พลังโจมตีทั้งหมดโอเค แสดงว่าน่าจะหายากมากเลยอะดูทรงละ เออเฮ้ยแกมันไม่มีจริงว่ะ มันอาจจะมีก็ได้นะแต่ผมอาจจะไม่ได้แบบฟาร์มได้มากขนาดนั้นนะครับถ้าใครที่เอ่อมีค่าอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้เลยนะครับอันนี้โจมตีทั้งหมดนะครับ อันนี้โจมตีทั้งหมดนะฮะ อันนี้โจมตีทั้งหมดนะครับผมอันนี้พลังป้องกันนะครับ โอ้โหไม่มีเลยว่ะแก cri rate ไม่มีอัตราติคีไม่ตีข้อไม่มี ถ้าใครที่แบบรู้ตรงนี้นะครับสามารถคอมเมนต์ได้จริงๆนะผมไม่รู้เหมือนกันว่ะทุกคนเออคอมเมนต์ให้ผมหน่อยนะครับทุกคนนะโอเคมาต่อ ต่อไปครับผมเรื่องของ rate นะครับอ่าเรายังอยู่ใน phase guide ของเราเหมือนเดิมนะฮะ โอเค อ่า sniper ครับก็ก็ใส่เป็นสอง cri เหมือนเดิมนะครับผม sniper เนี่ยเป็นตัวที่ทำ damage ได้แรงมากๆครับก็พยายามให้น้องมีเลือดหน่อยเพราะว่าน้องกระบอกบางมากนะครับแล้วก็จะเน้นในเรื่องของค่า cri rate กับค่า cri damage นั่นเองนะครับประมาณนี้เนาะเออ ประมาณนั้นนะครับต่อไปครับผมตัวของราเชลราเชลเนี่ยจริงๆเป็นตัวที่สำคัญมากๆครับในการหักดาบนะครับผมอ่ะในการหักดาบศัตรูทำให้ตัวของศัตรูตีเบานะครับตัวนี้ต้องมีนะครับบังคับมีนะฮะแล้วก็เซตที่ผมใส่เป็นอัตราบล็อกนะครับเห็นค่ามันสวยดีก็เลยใส่นะครับนี่ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับเออค่ามันสวยดีก็เลยใส่ไปก่อนนะฮะแล้วก็ตัวสุดท้ายครับผมแบ็คโรสแบ็คโรสเนี่ยจริงๆเป็นอีกตัวหนึ่งที่สำคัญมากเพราะว่ามันจะมีในเรื่องของภูมิคุ้มกันเป็นหินแบ็คโรสเนี่ยถ้าตุยเย่ตาราบี้ไปเนี่ยคือบอกเลยว่า หนักอยู่พอสมควรนะครับดังนั้นแบ็คโรสก็อย่าตายนะครับผมพยายามให้แบบพี่แกมีความถึกหน่อยนะครับผมแต่ว่าผมจะเน้นในเรื่องของการ เอ่อพลังโจมตีทั้งหมดนะครับเน้นเคลียร์ wave ให้มันไวๆสาดให้มันจบๆนั่นเองครับซึ่งค่า stat เนี่ยภาพรวมถือว่าไม่ได้แย่เลยนะครับผมมีอัตราติด critical พลังโจมตีทั้งหมดแบบเป็นแฟตแล้วก็เป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยถือว่าโอเคนะครับไม่แย่ไม่แย่นะครับเนี่ยก็จะมีอัตราการติด critical ประมาณนี้ฮะก็ถือว่าไม่ได้แย่ขนาดนั้นครับผมสำหรับตัวของแบ็คโรสเล่นได้นะครับผมอ่ะแต่ตัวของน้องเนี่ยกระหม่อมบางไปนิดนึงครับเลือดอยู่แค่ สามพันแปดร้อย เท่านั้นเองนะฮะถือว่าบางมากนะครับตัวนี้โดนทีเนี่ยอาจจะตุยตูดได้เลยนะฮะอืม ก็ประมาณนี้นะครับผม keyword ที่ต้องมีนะครับสิ่งที่เราต้องสำคัญมากๆจริงก็คือภูมิคุ้มกันการเป็นหินสำคัญมากก็คือแบ็คโรสไม่เป็นแบ็คโรสก็เป็นตัวของแบบเดซี่ก็ได้ครับผมอ่ะตัวนี้สำคัญจริงๆนะครับผมอ่ะแล้วก็ภูมิคุ้มกันเลือดไหลอันนี้หลายๆคนน่าจะได้กันก็คือตัวของคารอนอันเนี้ยพยายามมีติดไว้นะครับผมแล้วก็พยายามตามหกดาวซะการขจับ rebuff ครับผมจะเป็นตัวของแบ็คโรสก็ได้นะครับหรือจะเป็นตัวของเอ่อเดซี่ก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆมีตัวไหนนะครับผมอ่ะต่อไปครับผมก็คือตัวของ leader หรือพูดง่ายๆคือตัวทำ damage นั่นเองครับตัวทำ damage เนี่ยถ้าใครที่มีตัวของ sniper เล่นได้ครับสามารถเล่นได้ยาวๆประมาณนึงนะสำหรับตัวของ sniper เพราะว่าการที่ทำ sniper rune เออแบบอุปกรณ์แน่นพอสมควรนะ damage ก็ไม่ได้แย่ครับใครที่มีเอสปาด้าก็สามารถที่จะเล่นได้เหมือนกันเพราะว่าเอสปาด้าเนี่ยทำ damage ได้ค่อนข้างที่จะรุนแรงจริงๆก็คือเลือกเอาสองตัวนี้นะครับถ้ามีเอสปาด้าใช้เอสปาด้าถ้าไม่มีใช้ sniper ใช้ได้ไป phase ยาวๆประมาณหนึ่งเลยนั่นเองครับแต่ว่ามันจะเริ่มไปติดตรงประมาณ บี เก้า บี สิบ นะครับเพราะว่ามัน damage ยังแบบอาจจะไม่ได้มากพอหรือเอ่อแฟกหรือเล่นของ rune ของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้มากพอนั่นเองครับอืมประมาณนั้น <coughs> ต่อไปครับรูปแบบครับแล้วแต่เพื่อนๆจะใช้เลยรูปแบบของเพื่อนๆก็แนะนำเป็นตัวของ สี่หนึ่ง นะครับ หนึ่งสี่ ก็ได้ สี่หนึ่ง ก็ได้แล้วแต่ใครจะเรียกนะครับแล้วก็อัพเลเวลให้เต็มนะครับผมประมาณนี้แล้วกันเนาะต่อไปครับผมก็คือในเรื่องของการจอง skill ครับการจอง skill บทบาทสำคัญมากๆครับ skill ที่เราควรจองก็คือ skill นี้นะครับของ Black Rose นะครับกุหลาบร่วงร่วงหล่นนะครับผมเพราะว่า skill เนี้ยมันจะเป็นการทำ damage หมู่แล้วก็เป็นการขจัด buff ด้วยครับทำให้ตัวของศัตรูโดน damage อันนี้ไปก็ตายนั่นเองครับเป็นการเคลียร์ลูกกระจอกของศัตรูนั่นเองครับต่อไปครับผม skill ของต่อมานะผมที่ที่ต้องทำก็คือตัวของ skill ที่สองของอ่าราเชลนะครับผมเปลวไฟลุกโชน skill เนี้ยมาทำหน้าที่คือการหักดาบนะครับแล้วก็ทำให้ศัตรูเกิดเผาไหม้ก็เป็นการ drop damage นิดๆหน่อยๆนะฮะอ่าอันนี้สำคัญนะครับแล้วก็ต่อไปครับผม skill ที่สามครับก็คือตัวของเอ่อโล่สมดุลนะครับผมของคารอนนะฮะเออไม่ใช่ของคารอนสิของอีวานนะครับผมอ่าตัวของอีวานเนี่ยหลักๆเลยตัวของน้องอ่ะก็จะสร้างโล่ได้ค่อนข้างแบบถึกมากทำให้ตัวของศัตรูตีเราค่อนข้างเข้ายากนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้ลองไปดูกัน ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าทีมนี้ผมใช้มาก็มันก็จะมี fail บ้างนะมันมี fail บ้างอยู่แต่มันไม่ได้แบบบ่อยขนาดนั้นนะครับอืมอันนี้เราลองแบบถอดสมองไม่กด skill เลยนะลองดูว่า เอ ไอ จะฉลาดแค่ไหนนะครับผมแต่ควรที่จะมีลำดับ pattern แบบนี้ไว้นะครับ แต่แนะนำอย่างหนึ่งนะครับว่าตัวของเอ่อไอ้ snipe ของเราเนี่ย sniper ของเราเนี่ยถ้าทำแรงได้มากๆจะดีมากครับเพราะว่ามันจะสามารถเคลียร์ wave ได้ง่ายนะครับมันสามารถเคลียร์บอสได้ง่ายนะครับอืมถ้าเราเคลียร์บอสไม่ได้ง่ายอย่างเงี้ยก่อนจะผ่านคือมันใช้เวลานานเกินไปนะครับก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยไม่ค่อยแบบอยากให้มันแบบยื้อนานเท่าไหร่บอสแม่งตีเจ็บอืม ประมาณนี้ครับ อีวานซับโลขึ้นมาครับ ปึ๊บขึ้นครับเต็มข้อครับโลแบบหนาตึกนะฮะ มาครับตึง ตีไม่เข้าครับนี่ห้าพันเจ็ดทุกคนยังเจ็บ
ไม้มหัศจรรย์
ต้นไม้มหัศจรรย์จงรักษา โอ้โหเจ็ดพันแปดครับอันนี้ตีธรรมดานะเนี่ยสลิปเปอร์
ยืนยันเป้าหมาย
นี่โอ้โหหมื่นสี่ครับผมเน้นตีจุดอ่อนครับเน้นเน้น โอเค ทุบหน้าสั่น อันนี้เริ่มแล้วนะเริ่มเริ่มโดนโล่ละโล่แบบเริ่มปอบานแล้ว sniper ยิงปังแปดหมื่นสอง <laughs> เนี่ยถ้าติดคีมันก็จะแรงแบบนี้ทุกคนแปดหมื่นครับตีทีหน้าสุดเลยนะครับผมแรงจัดนะฮะ ถ้าติดคีก็จะรุนแรงแบบนี้ครับนี่คือความสามารถของมันฮะ ย่อเขาให้ครับผมแรงจัด
น่ารำคาญ
โอ้ เอ ไอ ก็ฉลาดอยู่นะครับอันนี้เคลียร์ wave หมู่ได้ครับสวยครับ จะหักดาบไหม ดูสิหรือจะไปตีเฉย อ่า เอ ไอ ค่อนข้างเป๊ะนะครับ เอ ไอ ค่อนข้างเป๊ะ <coughs> ตีครับ ตีฮะ ตีครับ เจ็ดพัน ครับ ปัง skill ครับ skill หนึ่งไป ห้าพันแปด แรงอยู่ ตีสวยๆครับ เออมาดิ แต่ว่าผมว่าตอนนี้น่าจะผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนแรกที่ผมยังไม่ร้อยเพราะว่ายังไม่เอาตัวของคารอนขึ้นหกดาวเลยนะฮะ โอ้ห้าพันเออเก้าพันห้าครับอย่างเจ็บ เฮ้ยตีโอ้โหตีเป็นพันนะแรงอยู่นะทุกคนแรงอยู่นะหน้ายู่อยู่นะเอาจริง ไม่ปล่อยไปหรอกนะเรียบร้อยแตกครับง่ายไหม
กุหลาบแดงเบ่งบานในใจคุณ
กุหลาบแดงเบ่งบานในใจคุณ อ่ะประมาณนี้ครับนี่คือทีมที่ผมใช้ในการลงอ่าบอสวัวปีศาจนะครับผมเออบอสปีศาจวัวนะครับ ก็ บี เจ็ด ชั้นเจ็ดง่ายๆไม่ยากแต่แปดไม่ไหว <laughs> แปดลองแล้วไม่ไหวจริงคือมัน damage มันคนละเรื่องเลยทุกคนแปดนี่คือยังกับนรกนะฮะก็ต้องอาศัยอุปกรณ์หกดาวขึ้นไปต่อค่อยๆพัฒนา skill ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่รับชมจนจบนะฮะไปแล้วบ๊ายบาย